สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้พามาอัปเดตตั๊กแตนปาทังก้าของเรา ปาทังก้าของเราชุดนี้ สั่งมาจากศรีสะเกษจ้าพี่น้องจ๋า สั่งไข่เพิ่นมาสองขีด ตอนนี้อายุของเพิ่นได้สิบแปดมื้อแล้วจ้ะ สิบแปดมื้อแล้วเพิ่นกะลอกคราบล่าสุดยังบ่ทันได้เบิดพี่น้องยังมีตัวน้อยอยู่ แต่เพิ่นกะลอกคราบมีเสือกักแล้วจ้ะ เพิ่นลอกคราบแล้วมีเสือกัก นี่จ้ะ เพิ่นใส่เสื้อกักแล้วดำๆนั่นคือเสื้อกักของเพิ่นจ้ะ เฮาก็เอาหญ้าเนเปียให้เพิ่นกินจ้ะ มื้อนี้ได้เนเปียเป็นอาหารของเพิ่นเนาะจ้ะ หลังจากมื้อวานเฮาก็เอาใบตองให้เพิ่นกิน เปลี่ยนอาหารไปนำจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าเฮามีทั้งใบตองทั้งหญ้าหวานแล้วก็หญ้าเนเปียเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มใส่เสื้อกักหลายแล้วพี่น้อง อายุได้สิบแปดมื้อ เริ่มติดปีกเป็นเสื้อกักดำๆน่ะพี่น้อง ที่เห็นดำๆของเพิ่นนั่นคือเสื้อกักเพิ่นน่ะ ลอกคราบครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วจ้ะ ก็ยังมีตัวน้อยที่ที่ใหญ่บ่ทันกันเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเพิ่นแตกไข่มาทีหลังจ้ะ เพิ่นกำลังลอกคราบพี่น้องจ้ะ ลอกคราบหลุดแล้ว นั่นคือลอกคราบเพิ่งหลุดจ้ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังลอกคราบเนาะ ก็ยังลอกคราบบ่ทันได้เบิดซุโตก็ยังมีตัวน้อยอยู่พี่น้อง ตัวน้อยที่เป็นน้อยๆอาจสิเป็นตัวผู้ก็ได้จ้ะ เพราะว่าตัวผู้เพิ่นสิน้อยกว่าเนาะ กำลังกินหญ้าจ้ะพี่น้องจ้ะ เว้าแรงก็บ่ได้เพิ่นตื่น กระโดดกระเด้งเลยพี่น้องจ้ะ นี่คือรุ่นน้อยของเฮาที่สั่งมาจากศรีสะเกษ รุ่นใหญ่ของเฮาก็มีจ้ะพี่น้องจ้ะ รุ่นใหญ่ของเฮาก็ได้ยี่สิบสี่มื้อแล้ว แต่เฮายังบ่ทันได้อัปเดตเนาะ มื้อนี้อัปเดตคอกน้อยก่อนจ้ะ อัปเดตคอกน้อยซะก่อนได้สิบแปดมื้อแล้วจ้ะ สิบแปดมื้อแล้วก็บ่มีปัญหาหยังค่ะ เห็นของคนอื่นเขาเจ้ามีปัญหาว่าตาย ได้ยี่สิบมื้อแล้วตาย ตายหลายพร้อมตายกองกันเลยก็บ่รู้สาเหตุนำเพิ่นคือกันเนาะ แต่ของเฮาแข็งแรงดีจ้ะ แข็งแรงกระโดดกระเด้งดีนี่ กินอาหารกินหญ้าดีจ้ะ หญ้าที่เอาให้นี่คราวเดียวพี่น้องจ๋า เบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นพากันกินดูนั่น บ่โดนเพิ่นก็กินเบิดพี่น้อง คันได้ลงลุ่มแบบนี้บ่โดนก็เบิด เฮาก็บ่ค่อยให้อาหารเพิ่นขาดกรงเนาะ คันเพิ่นกินเริ่มเบิดเฮาก็ใส่เลยล่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังเล็งหญ้า เริ่มมาสิบกว่าวันนี่ เพิ่นสิเล็งหญ้าจ้ะ ก็สิกินหญ้าเปลืองขึ้น หลังจากย้อนหลังคืนไป ก่อนสิได้สิบมื้อสิบกว่ามื้อ ก่อนสิบมื้อนั่นเพิ่นยังบ่ทันเล็งอาหารเดะจ้ะ พอหลังจากสิบกว่ามื้อขึ้นมานี่ เพิ่นเริ่ม เริ่ม เริ่มกินอาหาร เริ่มกินหญ้าเปลือง เริ่มกินหญ้าเปลืองจ้ะ บ่แม่นอาหาร แต่ก็อาหารของเพิ่นล่ะ แต่ว่ามันเป็นหญ้าเนาะ นี่แหละจ้าพี่น้องจ๋า จักหน่อยบ่โดน สามสิบกว่ามื้อเพิ่นกะสิจับคู่แล้ว สิวางไข่แล้ว ก็รอติดตามตอนต่อไปจ้า ผู้ใดอยากเลี้ยง เลี้ยงง่ายโตไวกินหญ้าเป็นอาหารเนาะ ก็ก่อนที่สิเลี้ยงก็วางแผนปลูกหญ้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินหญ้าเปลืองพอสมควร ถ้าเราไปซื้อมันอาจสิเป็นการเพิ่มต้นทุนเนาะ เราก็ลดต้นทุนด้วยการปลูกหญ้าไว้ก่อนจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ ก็สิมาให้ความรู้สำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงตั๊กแตน กับการเปลี่ยนแปลงของเพิ่นเรื่อยๆเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ